สวัสดีครับทีนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินแปลงสวยทำเลดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่ครับที่ดินเปล่าจังหวัดขอนแก่นทำเลดีครับอยู่ในหมู่บ้านในแหล่งชุมชนเหมาะอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจปลูกบ้านพักได้สบายๆ พิกัดแปลงนี้อยู่อำเภอพระยืนตำบลขามป้อมจังหวัดขอนแก่น บนเนื้อที่1งานกับอีก91ตารางวาครับขายเพียง 580,000 บาทเท่านั้นเองทำเลดีราคาสุดคุ้มครับพื้นที่1งาน91ตารางวาเอกสารสิทธิ์โฉนดครับ สวยๆเลยทีเดียว โฉนดเลขที่95ครับตัวที่ดินอยู่ในแหล่งชุมชนครับจากที่ว่าการอำเภอพระยืนแค่ 6.5 กิโลเมตรเท่านั้นเอง เข้าจากซอยข้างโรงเรียนบ้านบ่อแกบ่อทองมาแค่ 1.7 กิโลเมตรเท่านั้นครับถึงตัวที่ดินเลยเหมาะสำหรับสร้างบ้านพักอยู่อาศัยเปิดร้านค้าร้านขายของก็ดีนะครับอยู่ในหมู่บ้านแหล่งชุมชนค้าขายได้ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าใกล้โรงเรียน เจ้าของขายถูกสุดๆเลยครับทำเลนี้ราคาสุดคุ้มห่างจากโรงเรียนบ้านขามป้อมแค่ 1.1 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับลูกหลานไปโรงเรียนกันใกล้ๆท่านใดสนใจสามารถติดต่อผู้ขายได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปได้เลยนะครับนัดดูที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยสวยครบคุ้มครับเข้าจากถนนใหญ่มานิดเดียวสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ